สวัสดีค่ะ อันนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่าคืออะไรนะคะ เห็นไหมคะ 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 ว่าทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้พินจะมาแนะนำครีมดีๆที่ทุกคนใส่แล้วที่ทุกคนได้รู้จักแล้วจะน่าทึ่งมากเลยค่ะว่ามันคือครีมอีหยังนะคะ ว่าใส่แบบใดวิธีการใส่ใส่แบบใดใส่สำหรับอีหยังใช้สำหรับอะไร เดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยจ้ะ รับชมกันได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ ติดตามเลยค่ะ ไปรับฟังกันเลยนะคะ มื้อนี้กะมาพบกับพินอีกแล้วนะคะ มื้อนี้พินจะมาบอกเคล็ดลับเกี่ยวกับสิวสิวสิวแล้วก็สิวนะจ๊ะที่ผู้ใดใส่ครีมอีหยังก็บ่เคยหายไปหาหมอมาแล้วก็บ่เคยหายไปหาหมอแล้วไปรักษามาแล้วก็ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็กลับมาเป็นสิวคือเก่านะคะ เดี๋ยวมื้อนี้พินจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์เรื่องสิวให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ว่าใส่อีหยังหน้าคือจังบ่เป็นสิวจังซี่นะเจ้า แต่ก่อนหน้าพินก็บ่เคยเป็นสิวแล้วบัดทีนี้ก็มาแพ้นะคะ แพ้อาจจะแพ้เครื่องสำอางแพ้ครีมนะคะ ตอนที่อยู่เมืองไทยนี่โอ้หลายจะหลายครีมมากเลยจ้ะที่พินเคยใส่แล้วก็แพ้ไปนะคะ ใส่หยังก็บ่เคยหาย ไปหาหมอมาแล้วก็บ่เคยหายนะจ๊ะไปเขาคอร์สเขาเรียกว่ากรอหนานะจ๊ะเนาะแต่กรอหนานี่คอร์สนึงอ่ะก็แพงจ้ะเนาะก็ไปตั้งหลายหลายคอร์สจ้ะก็บ่ดีขึ้นนะคะ ก็บ่ดีขึ้นก็ไปเฮ็ด IPL ว่าจะเขาเรียกเนาะ IPL ไปเขาคอร์ส IPL ก็บ่ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าก็มีครีมตัวหนึ่งที่ของหมอก็ใส่ช่วงที่ระหว่างใส่นะคะก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าแล้วหลังจากที่เราเลิกไปหาหมอแล้วก็กลับมาเป็นสิวเหมือนเดิมนะคะแล้วที่นี่พินก็จะมาแนะนำครีมให้ทุกคนได้รู้จักกันอยู่เมืองไทยนะคะหมดเงินเกือบเป็นแสนนะคะ อันนี้ไม่ได้บอกเล่นนะคะ เรื่องสิวนะคะ ที่พินเคยไปรักษามานะคะ แบบคนบ่เคยเป็นสิวนะจ๊ะเนาะแล้วที่ว่ามาเป็นสิวมันก็เลยรับบ่ได้นะคะเนาะก็เลยต้องไปหาหมอ ไปหาหมอไปหาหมอมากก็กลับ แย่เหมือนเดิมนะคะ แย่เหมือนเดิม แต่ว่าบางคนอาจจะไปมาแล้วก็อาจจะดีขึ้นนะคะ อาจจะดีขึ้น แต่ว่าสำหรับพินก็บ่รู้นะคะ แล้วครีมอีหยังนั่นเดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะ คืออะไรมาดูกันเลยนะคะ คือ Benzac นะคะ ทุกคน Benzac5%นะคะ ที่พินเคยใส่นะคะ อันนี้จะกลับหัวนะคะ เดี๋ยวพินจะขึ้นรูปให้เบิ้งข้างหน้าจอข้างหน้าอีกที่หนึ่งนะคะ ครีม Benzac เนี่ยนะคะ จะมีอยู่2ชนิดนะคะ มี2ชนิดคือว่าอะไร คือว่า 2% ครีมเขาจะมีแบบ 2% แล้วก็แบบ 5% นะคะ 5% นี่คือสำหรับคนผิวไม่แพ้ง่ายนะคะสำหรับคนที่แพ้ง่ายจะเป็น 2.5% นะคะ 2.5% แต่ว่าของพินใส่ 5% อย่างผิวของพินนี่ก็แพ้ง่ายคือกันจ้ะแต่ว่าก็ลองใส่ 5% ก็บ่เป็นหยังนะคะก็โอเคนะคะก็ใส่ได้ นี่ค่ะของเขาก็จะมีหลอดน้อยหลอดใหญ่นะคะอันนี้หลอดเล็กนะคะอันนี้หลอดเล็กอะใกล้หมดแล้วจ้ะอันนี้ก็หลอดใหญ่นะคะ จะใกล้หมดคือกันล่ะแล้วพินก็เลย สั่งหลอดใหญ่มาอีกนะคะ สั่งใหม่มาอีกตัวนี้ก็เพิ่งเป็นหลอดใหม่เป็นโมเดลใหม่นะเอาไว้สำหรับพอกหน้านะคะ ทิ้งไว้นะคะตอนกลางคืนนะคะทิ้งไว้15 นาทีนะทิ้งไว้15 นาทีนะจ๊ะห้ามทิ้งไว้นานกว่านี้นะคะ15 นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ แล้วที่นี่ถ้าเกิดผู้ใดถ้าเกิดสมมติว่า พอกหน้าทิ้งไว้แล้วสินะคะแล้วตอนกลางคืนหรือว่าอยากจะแต้มนะคะแต้มเป็นจุดจุดจุด ที่สิวนะคะทิ้งไว้นะคะทิ้งไว้ทั้งคืนได้นะคะแต้มทิ้งไว้ทั้งคืนได้ยาตัวนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดพอกต้องล้างออกนะคะต้องล้างออกล้างออกตัวนี้เดี๋ยวใส่คู่กันกับตัวนี้นะคะเป็นโฟมล้างหน้าค่ะดีมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะโฟมล้างหน้า Acne Aid นะคะที่พี่จะขึ้นให้เบิ้งนะคะ Acne Aid มันของเขาจะมีสีฟ้ากับสีแดงเนี่ยค่ะที่พินเคยเห็นนะคะแต่ว่าพินใส่สีแดงจ้ะดีมากๆค่ะฟองนี่นุ่มมากเลยค่ะลองไปใส่เบิ้งนะคะทุกคนเป็นยาสามัญประจำบ้านได้นะคะที่พินเคยใส่มา3 ปีแล้วค่ะที่พินเคยใส่มา3 ปีแล้วนะคะ ถึงแน่ใจแล้วนะคะถึงแน่ใจแล้วถึงมาเล่าให้ทุกคนฟังนะจ๊ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดเป็นสิวบ่หายกะลองไปใส่ลองไปซื้อเบิ้งนะคะอยู่ร้านขายยานะคะ ราคาของเขาหลอดใหญ่ก็อยู่ประมาณที่300กว่าบาทนะคะ300กว่าบาท หลอดน้อยก็จะ น่าจะ100กว่าบาทนะคะ100กว่าบาทแล้วก็โฟมล้างหน้า Acne Aid เนี่ยแต่ละที่ขายไม่เท่ากันนะคะแต่ละที่ขายไม่เท่ากันแต่ละร้านค้าขายไม่เท่ากัน บางร้านก็200บาท ถ้าเกิดซื้อแพ็คคู่ก็จะถูกนะคะของพินซื้อแพ็คคู่มากอะ300 300เกือบ400เนี่ยค่ะ ลองไปหาเบิ่งกันนะคะทุกคนอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักครีมดีๆสำหรับสิวบ่ต้องไปเสียเงินแพงๆแล้วนะคะ อันนี้ ชุดหนึ่งน่ะอะบ่ถึง500ค่ะอะบ่ถึง500อะถ้าเกิดชุดเล็กนะ ถ้าเกิดเล็กนะ เล็กหรือใหญ่ก็บ่ถึง500นะจ๊ะนะบ่เกิน500นะคะเนี่ยค่ะถ้าเกิดซื้อชุดใหญ่มากนะคะบ่เกิน500นะคะ บ่เกิน500นี่เฮ็ดให้หน้าคุณหายเฮ็ดให้สิวคุณหายเอาบ่คะ ค่ะ ต้องเอานะคะเนาะบางคนไปหาหมอมาเนี่ยพินไปหามาแล้วเนี่ยโอ้ หมดเงินหลายค่ะไม่อยากจะเว้าเลยค่ะไม่อยากจะนี่เลย หมดเยอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ดีค่ะดีขึ้นค่ะดีขึ้นบ่มีสิวนะคะใส่3 ปีแล้วค่ะใส่3 ปีแล้ว ก็ ตอนแรกก็ ต้องใส่เวลานะถ้าเกิดผู้ใดเป็นสิวยังเป็นสิวแบบเต็มหน้านะคะต้องใส่เวลานะคะกะทนใส่ไปก่อนนะคะถึงแม้มันจะขึ้นใหม่หรือว่าขึ้นถึงแม้มันจะขึ้นใหม่กะใส่ไปเลยค่ะแต่ว่ายังของพินบ่ขึ้นใหม่นะคะ ของพินพอกไว้ว่าขึ้นใหม่ แต่ว่ามันก็จะลดลงเรื่อยๆใช้สำหรับคนที่เป็นสิวหัวช้าง เป็นสิวหนองหรือว่าสิวทั่วไปค่ะสิวทั่วไปใช้ได้นะคะ สิวทั่วไปใช้ได้ก็พอกอย่างที่ว่าที่พิน พูดไว้นะคะ พอกหรือว่าบางคนก็แต้มตอนนอนทิ้งไว้ทั้งคืนได้นะคะถ้าเกิดแต้มเป็นจุดๆนะคะทิ้งไว้ทั้งคืนได้แต่บางคนก็มีปัญหาที่นี่นะคะมีปัญหาที่ต้นแขนนะคะมีปัญหาที่ต้นแขนอย่างของพินกับบ่เคยมีสิวที่ต้นแขนแล้วที่นี่มาอยู่ต่างประเทศก็มีค่ะกับพี่ก็เอาตัวนี้ลองใส่เบิ่งนะคะ ก็หายค่ะก็หายแล้วก็บางคนก็อาจจะมีปัญหาที่แผ่นที่หน้าอกนะคะหน้าอก ใช้ได้ก็หายนะคะทุกคนแล้วก็บางคนที่มีปัญหาที่แผ่นหลังนะคะมีปัญหาที่แผ่นหลังนะคะหรือว่าอาจจะ ทุกที่ที่มันขึ้นนะคะเราสามารถใส่ได้เลยนะคะแผ่นหลังเพราะว่าบางคนก็อาจจะชอบใส่ เสื้อเปิดหลังนะคะเสื้อเปิดหลังแต่ว่าก็ยังมีสิวนะคะ บางคนก็บ่กล้าโชว์กันนี่ค่ะแนะนำตัวนี้เลยค่ะบ่กล้าโชว์ก็แนะนำตัวนี้แล้วค่ะหายรับรองหายนะคะ คุณก็สิได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆเปิดหลังเปิดหน้าอกสวยๆนะคะ ก็ใส่ตัวนี้ได้ค่ะ กันสั่นก็จะเนาะพินกับมาแนะนำอย่าลืมนะคะอย่าลืมไปซื้อนะคะ อย่าลืมไปซื้อมาใช้นะคะ นี่ค่ะ อย่าไปเสียเงินแพงเลยจ้ะเสียดายเงินนะคะเนาะพินนี่จ่ายมาแล้วค่ะจ่ายมาแล้วเงินแพงๆอ่ะ ทั้งครีมทั้งเข้าคอร์ส <coughs> เนี่ยค่ะตัวนี้นะคะเอาอยู่นะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศก็อาจจะ สั่งซื้อยากค่ะหาซื้อยากนะคะ ของพินก็ ขาดไปช่วงหนึ่งแล้วที่นี่พอดีโชคดีเนี่ยค่ะพอดีเพื่อน รุ่นน้องที่เขาจะมาแต่งงานนะคะที่พินหาแฟนฝรั่งให้เพื่อนนะคะเพื่อนก็ได้มาแต่งงานแล้วนะคะเป็น จะมีพลานแต่งงานอีกเดือนหน้านะคะ กับประสบผลสำเร็จไปอีกหนึ่งคู่นะคะเป็นคู่ที่3นะคะ แล้วที่นี่พินก็เลยให้เขาถือมาให้จ้ะแต่ปกติแล้วครีมพินก็หมดแล้วอันนี้ก็คือให้แม่เราฝากส่งมาให้อย่างหลายเลยค่ะเนาะค่ะเนาะ3นะคะ3กล่องเลยค่ะ3กล่อง 3กล่องเลย เพื่อบ่รู้ว่าเราจะได้กลับ บ้านบ่เพราะว่าโคโรนามันก็ยังมีหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะโคโรนาบ่รู้ว่าตอนไหนมันจะหมดไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดผู้ใดที่มีสิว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  อยากให้ใส่มากๆเด้อจ้ะ ไปหาซื้อมาใส่กันเลยจ้ะเป็นยาสามัญประจำบ้านดีที่สุดเลยค่ะ ขาดบ่ได้เลยนะคะครีมนะคะ ถ้าเกิดยังบางคนก็ หาจังได้ก็บ่เจอนะคะครีมรักษาสิวนะคะ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะทุกคนแนะนำจริงๆเดี๋ยวพินจะมาแนะนำ อันใดที่ดีอันใดที่เคยใส่มาแล้วแบบเป็นผลดีนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ใส่กันได้ลองใส่กันเบิ่งนะคะ จ้ากะมี มาฝากแค่นี้แหละจ้ะแต่ถ้าเกิดผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะคะก็ฝากขอบคุณนะคะ กำลังใจใหม่ๆแล้วก็คนใหม่ๆที่เข้ามาหรือว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะคะขอ ขอบคุณ ที่ให้กำลังใจกันมาณตรงนี้นะคะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ